ผักโหมบ่ผักโหม
ผักโขม
ผักโหมคือผักขมเอิ้นให้ถือ
ผักโหมผักโหม
ผักโหมใบบ้านเฮาเนาะแม่น
ผักโหมบ้านเฮารสชาติแบบบ้านเฮาแต่ว่าอันนี้สิแซ่บกว่าบ้านเฮา
คือคือกันเนาะ เอาคือว่าแนวนั้น
แซ่บกว่าบ้านเฮาอยู่เด้อจ้าเด้อ
มันเป็นยังไงคือว่าแสบกลัว
มันออกหวานหวานรสหวานหวานจ้ะจ้ะมันออกหวานหวานแซ่บเลย
วาย จังสั่นล่ะฝรั่ง จังสั่นล่ะเขาว่าฝรั่ง
ฝรั่งหวานจ้ะ
ถ้าลงท้ายด้วยฝรั่งต้องลงท้ายด้วยฝรั่งด้วยนะ
ผักโขมทะเลฝรั่ง
ผักโห ผักโหมทะเลฝรั่ง
ผักโขมทะเลฝรั่ง
ฝรั่ง <laughs>
ผักโขมฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเออ
เอออย่าสิว่าทะเลถ้ามันยาว
เอออยัจะว่าแต่ผักโขมฝรั่ง
แต่ว่า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยังยังยังพาเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้าน คำมืดจืดตาคำมาแรงมากกับบ่ยอมกลับสิตามหาขนาดทะเลให้พ่อกับบ่ทันพ่ออยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า แยกคนกันยางไปคนละฝั่งกับพี่จอย ยังไม่เจอเลยจ้าพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าเจอผักอีหยังเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ งามงาม อันนี้กับผักขะแยงทะเลจ้ะเจอผักขะแยงทะเลของเฮาเนาะ ความจริงว่าถ้ามีผักขะแยงทะเลแล้วก็จะมีแต่ว่าบ้านเห็นพ่อต้น เบิ่งขะแยงทะเลไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะผักขะแยงทะเลมีพ่อแม่พี่น้องว่าให้เบิ่งชัดๆนี่เด้อจ้ะเด้อ เป็นลักษณะนี้ข้างในเพิ่นก็สิมีใจกลางเด้อจ้ะเด้อ ข้างในเพิ่นจะเป็นใจกลาง เห็นบ่ ดึงออกมาแล้ว สิเป็นใจกลาง ก็สิบ่ได้เก็บแล้วล่ะจ้ะ ลมแห้งจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พอมันค่ำมาแรงมาแล้วคลื่นมันก็ซัดแล้วเนาะ เห็นบ่ละเอียดเอ้ย บ่เห็นก็สิได้พากันเมื่อแหละ สิได้ไปหับหลานสาว นี่ ต้น งามเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเนี่ยมาไกลๆว่าแม่นไอ้คะน้า เราพันบ่แม่น อุ้ยผักขะแยงทะเลเต็มเลย แม่นเราเบิดเลย นี่อุ้ยข่อยก็ลง นึกว่าเจ้าเป็น คะน้าทะเลผันบ่แม่น จ้ะ บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นลาวจ้ะ ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ ไปเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อบัดลาพ่อเนาะ เบิ่งคลื่นทะเล น้ำบ่ใสแล้วเพราะคลื่นซัด ถ้าน้ำนิ่งก็ค่อยสิซัดเนาะ ค่อยสิ ถ้าน้ำนิ่งคลื่นบ่ซัดมันค่อยสิใสแต่เบาๆอย่าง เว้าผิดเว้าถูกมาดาม เอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่พ่อบ่พ่อ ไม่เจอนะจ๊ะกสิพามาเก็บผักขม ผักโหมผักโหม <laughs> ผักโหม นี่จ้ะ มันบ่มี กสิพาเปลี่ยนเก็บแนวใหม่ละจ้ะ นี่นะมันก็สิบ่แม่นอันเดียวกันบ่แบบที่แพทย์ไปพ้อหาซื้อแน่นอนบ่ทันได้อยู่ พาเก็บผักโขมผักโขม กำลัง ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาบลาบอยู่เบิ่งติละจ้ะนี่ เก็บพี่จอยว่าเก็บมาลาดกันนี่ล่ะว่าซั่น พี่จอยเก็บมาแต่สนพุ่น ย่างจนวินล่ะทะเลนี่สรุปไม่มีคะน้าทะเลเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า พี่จอยว่าไปตะเก็บเม็ดมาบานค่ะว่าซั่น เอาแม่เฮาซั่นดอก จัดแม่คุณนะ หลายคักพี่น้อง ผักหยังก็ได้เก็บ คือเก่านั่นละ อืม อืม ผักขมผักขม ผักโหมผักโขมเอิ่นบ่ถูก หลายคัก เห็นอัน ผักขะแยงทะเลงามๆเดี๋ยวอดใจบ่ไหวสิได้เก็บอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เก็บผักท่ามกลางเสียงคลื่นนะจ๊ะ คลื่นกระซัด คุณเบียร์เราเต็มอยู่พี่น้องจ้ะ ตาหับล่ะ นี่งามคักพี่น้องกำลังขึ้นแล้วกำลังแตกเขาก็เลือกเก็บเอาแต่กออันอันเพิ่นใหญ่ๆเนาะ เลือกเก็บเอาจ้ะพี่นะเต็มอยู่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ เจ้านอยก็สิเก็บไป สอดหาคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark ตัวนี้ใหญ่แล้ว อุ้ย หลายค่ะพี่น้องจ้า มาเจอดงผักโขม ดงผักโขมทะเล เนี่ยเนี่ยกินเดียวกันเลยนี่กับตัวนี้นี่นี่พี่น้อง เกิดใกล้กันนี่ต่างหากก็สิเป็นผักที่กินได้อยู่นั่นละแต่ว่าเฮาของพันในหูข้อมูลเพิ่นซื้อเนาะพี่น้อง เฮาก็อย่าฝ่าวจัดเพิ่นเด้อ ให้เฮาหูข้อมูลก่อนเด้อพี่น้องจ๋าเฮาค่อยจัด อย่าเพิ่งจัดนะจ๊ะ อย่าเพิ่งด่วนรีบจัด เออแดดออกมาเนี่ยลูกหลานสิได้ใจซื่น คือเป็นสีครึมๆคือจังว่ายี่สิบกว่าองศา เออ แดดออกมาให้ลูกหลานแน่เห็นว่าก็ได้ พี่น้อง ในดงนี่เบิ่งเบิ่งงามบ่ งามคักเนาะ อือหือ เฮาเด็ดจะสิเพิ่นก็จะแตกออกมาคือเก่า มามา มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาแนวเก็บจนได้ล่ะบ่พอขนาดก็ได้เก็บผักโหม เห็นบ่ พระเจ้าหล่อนเฮลิคอปเตอร์พุ่นนะพี่น้องมึงมึง พุ่น แสดงว่าทางใดไฟไฟใหม่เลยนี่ เขาสิมาเอาน้ำ มันจะมาจุ่มเอาน้ำ ไปดับ เพลิง เดาเอาจ้ะ <laughs> มาดามเจ้าก็บอกคือเจ้าหูดี เดาเอาเห็นแล้วบินต่ำคือเราสิมาสูบเอาน้ำเนี่ยไหม เรื่องของเรื่อง ก็สิว่า กดงอกหัวเด้อพี่น้องจ้ะ สวยๆงามๆเลยจ้าแดดมาพอดีเลยได้เก็บผัก ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง มานำหาขนาดมันก็ได้เก็บจุใจแล้วล่ะปีนี้แต่ว่าก็สิถ้ามีอีกก็สิได้หูไว้ว่าปีหน้าเฮามีหม่องใดแน่ๆจังซี่นะพี่น้องจ๋า สิได้หูแรงไว้จังซี่นะ เนาะ มักเด้มัก มักล่องมักเลี่ยนมักหลู่กับพี่จอย พากันไปจอบเบิ่งทอเฮาเพิ่นนะเพิ่นส่วนกันเลิกงานแล้วบ่แม่นว่าเฮาเมื่อบ้านทอเฮาบ่แม่นเด้ นี่มาบ่พอตอนล่ำเราอ่อนๆเนาะพี่น้อง โอเคโอเค บ่แม่นเขาบ่ได้มาเอาน้ำเขาบินเซินเล่นซื่อเขาไปแล้ว อืมงามบ่จ้ะพี่น้อง พูดนะ เด็ดอยู่ข้างทะเลนี่แหละผักโขมทะเลผักโหมผักโหมพี่จ้อยว่าผักโหม เอิ่นสับสนปนเปเฮหันเบิดแหละพี่น้องจ้า แม่นเล่าเบิดเลยดงเพิ่นเลยจ้ะ ดงเพิ่นเนาะ หลายคัก ถูกเป็นกำกำ ใส่กระตาไม้แผดงามหลายไป ตัวเหนียวไว้ให้ไงก่อนเนาะพี่น้อง ไปเดินไปดูต่อ ต่อไปเรื่อยๆ พูดนะ อุ้ยอีกมุมหนึ่งพูดนะ อืมงามขนาดเจ้า พี่น้อง หูแล้วบัดนี้เพิ่งล่ำเล่านี่ แถวนี้ล่ำใหญ่สุดยอดเลย ปีหน้าหูแล้ว สิมาเก็บแถวนี้ ไปแกง มีแต่ล่ำใหญ่ๆเห็นบ่นี่ หญ้านี่ เก็บไปแกงแทนเอาใหม่ได้เลยมีแต่แหนงใหญ่ๆ แหนงใหญ่สุดยอดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวแพทย์ขออนุญาตใส่ข้าวเด้อพี่น้องคุณนะ เห็นบ่เห็นหยังบ่เปิดออกมานี่คุณนะ แม่นเล่าเบิดเลย จะแม่นเจ้างาม แกงส้มเอาไปหนึ่งเอาไปออมได้เบิดเลยเด้อจ้ะเด้อ ผัด ต้มจืด ได้เบิดเลยจ้ะได้หลากหลายเมนูเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะเบี้ยอ่อนๆแล้วเต็มอยู่ข้างใน สุดยอดเลยจ้ะ เฮ็ดได้หลากหลายเมนู แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เสียก ได้เมนูใด งามค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่คะ ฮัลโหล ฮะ ได้ยินเสียงแว่วแวว นั่นเสียงพี่จอยบ่ ว่าแม่นเราอยู่แถวนี่แหละพี่น้องว่าเก็บมาจดกันเพิ่นวะ เพิ่นน่ะว้ายเต็มอยู่พี่น้องจ๋า มาสิผ้ามุด สิผ้าโอ้ยดงนี่คักคักสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ย ดงนี้นี่คือสุดยอดเลยนี่นี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ เนี่ย บาดนี่นี่มองนี่นี่ งามคักงามเนี่ยแหนงหน่อไม้ก็สุดยอดเลยพุ่นนะมีแต่แหนงใหญ่ๆบาด เก็บเลยจ้ะเก็บเลย ดงนี้นี่คือสุดยอดเลย นี่จ้ะ กระตาหน่อย ร้อยพันล้านอันใหม่นี่กะเก็บข้าวเดียวก็สิเต็มเหมือนกันจ้ะ มากกระตาหน่อยๆแบบนี้ไม่เป็นตาหักพี่น้อง เต็มไว้ละดีเฮาสิได้บ่ต้องเก็บหลาย เก็บแต่พอกินเนาะ งามหลาย อ้วรัวอยู่เนาะ นี่ สุดยอดความงามเลยจ้า จุ่มๆนี่เด้อจ้ะเด้อ นี่เพิ่นขึ้นเองเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะปานคนมาปลูกไว้เนาะ ปานผู้ใดมาหว่านไว้จังซี่แหมงาม งามบ่เหลือ พุ่นน่ะ ข้างในพุ่นก็มีพุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะข้างคักแต่ว่า ข้างในคักหลายก็บ่อยากเข้าไปเอาเด้อ มันหก มันหกจ้ะ โอ้พุ่นยายจอยแล้วอยู่ฝั่งพุ่นพุ่น บ่ไปจบกันง่ายดอกคือ โอ้เพิ่นอยู่ข้างผู้บ่าวตกปลา เฮ้ย ผู้ลังคน อยู่ข้างผู้บ่าวตกปลาจ้า งามเนาะพี่น้องเนาะ สาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาเนี่ย มาเก็บเอาไป ต้มจืดไปหนึ่งใส่ปลาแน่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ งามสุดยอดเลย แต่สภาพพ่อแม่พี่น้องเหลือเอาแต่เพิ่นจังๆเนาะ เหลือเอาที่เรางามๆจังๆ ฟังเสียงคลื่นไปแล้วกันนะจ๊ะ สุดยอดเลย หลายนี่เป็นดงอยู่พี่น้องเอ้ย ตาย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 จะไม่จะหลายค่ะแค่ เป็นดงเป็นดอนอยู่วาย งามคักป่ะนี้ อืม ฟินฟินแห้งพี่น้องจ๋า อยากตั้งกล้องเก็บแต่ว่าบ่ได้ดอก เก็บเอาจังสี่ละเนาะเพราะว่ามันมันมัน มันเป็นพื้นที่ที่ หาหมองตั้งกล้องลำบากจ้ะ งามงาม หมองนี้ห้างงาม เนี่ยยาวเต็มไปหอดพุ่นเลยพี่น้องจ๋าพุ่นนะ แมนเบิดเลย อืม สุดยอดจริงๆเลย มุมนี่ไปตั้งกล่องได้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล่องไว้ได้พี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ ตั้งกล้องให้เห็นน้ำกันฟินๆเลยเนาะนี่ ซาบลาบอยู่นี่แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตหักกันนี่ออกเด้อ ขวางทางเพราะพี่น้องจะได้เห็นน้ำ นี่ สุดยอดไปเลยจ้ะ นี่พี่น้องเบิ้ง คุณนะ กำลัง กวบๆงามๆเลยจ้ะนี่ สุดยอดไปเลย เก็บข้าวเดียวพี่น้องจ๋าเห็นบ่ โอ้โอ้โอ้ตกลมตกลมพี่น้อง <laughs> เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆก่อนต้นน้อยๆเพื่อนเฮาก็ได้มาเก็บอีกเนาะพี่น้องจ๋า ฟาดอ้วรั่วอยู่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ สุดยอดไปเลย แล้วก็ดีมองได้หูบ่จ้ะดีมองแล้วบ่มีหนอน นี่ นี่ สุดยอด สุดยอดไปเลยจ้ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง หักดังเปาะเปาะเปาะดีค่ะ สุดยอดไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า มันก็คือคือผักโหมบ้านเฮาแหละพี่น้องจ๋า คือกันเลยกับผักโหมบ้านเฮาเนาะผัก เอิ้นถือบ่ล่ะ ผักโหมน่ะแหม ผักโหมผักโหมนี่ สุดยอดจริงๆพี่น้องว้าย อืม เว้ยเว้ยฟินฟินฟินขนาดเลย ฟินฟินมาก ฟินคักฟินแน่ ผุนผู้ลังคนอยู่ในป่าผุน ป้าดจะไปสิถ่ายเบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องงามคักเนาะพุ่นนะ สุดยอดอีหลีเลยความงามของเรา เนี่ย ยาวไปหอดผุนพุ่นนะ ผุน มาเกิดข้างทะเลคนเก็บดีคักเนี่ยแล้วก็ขึ้นตามสั่งหญ้าจังสินี่ห้อยแพทเก็บมาแล้วเห็นบ่ ยาวไปหอดพุ่น เด็ดมันคือกัน ต้มจืดก็น่ามื้อแลง ต้มจืดใส่หมูสับก็น่า บอกมาละจัดเลยดีกว่า ต้มจืดหรือว่าแกงส้ม ก็ได้นะ แกงส้มร่วมผักร่วมของเฮาที่มี แต่ว่าคือสิบ่ได้แกงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อเพราะว่าเข้าบ้านก็มืดแล้วจ้ะ ใส่สิไปตอบข้องเมืองข้องเม็ดนั้นจะไปอัปโหลดคลิปเตรียมพร้อมลงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้ออื่น <laughs> งานล้นมือพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามากก็สิได้ฟ้าวไปเฮ็ดงานอีกเอ้ย แพทกับพี่จอย จะแม่นคักได้ เออ แต่ก็เฮ็ดไปจะมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อได้บ่ได้ลงคลิปก็คือทอดย่านพ่อแม่พี่น้องคล้องถ่า คิดคิด ยอดนี่ใหญ่คัก มียอดแดงกับบ่แดง นี่ว้าย นี่พี่น้องเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่ ยางอีดีมสิเหยียบเรามาดาม ว้าย เต็มอยู่ เต็มเลยจ้ะเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆงามสุดยอดเลย ตัวนี้บัง อืมงามบ่คะอัวรั่วบ่คะ อยากให้อยู่ใกล้ๆกันเนาะ สิพามาเก็บคักๆเบิ่ง สิพาออกแต่ป่าหน้าเฮ็ดกับสิพาออกเก็บเห็ด เก็บน้ำกันแล้วก็แกงสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ ความสุข ผักหญ้าเก็บไปแล้ว ก็ไปเฮ็ดกินกันคือแพทกับพี่จอยน่ะ มือใดว่างๆมือใดบ่ได้ว่างดอกมือใดคืออยากกินข้าวนำกันก็ไปกินเฮ็ดสู่กันกินแซ่บๆเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองแซ่บสุดยอด ผักที่เฮาเก็บมานี่ล่ะ ตำบักฮุงขึ้นนะให้บ่แซ่บขนาด แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ยอดนี่เด้อ สุดยอดอีหลีพี่น้อง งามงาม เป็นดง เจอจังๆตามหาดงขนามาเจอดงผักโหม ฟินคือเก่า ปีหน้า บ่ต้องไปใส่ <laughs> ดูเวลารู้ที่ ขนาดมองนี่ เฮาไปเก็บหันเนาะเอ้ยเนาะเฮาไปเก็บผักโขมหันเนาะเฮาไปเก็บผักโหมเฮาไปเก็บกวางตุ้งโอ้ยพี่น้อง บ่อึดแต่แนวสิเก็บเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องสิเบิ่งท่านบ่แค่นั้นล่ะ ดูให้ตาแฉะกันไปเลยนะจ๊ะเนาะเด็ดกันฟินๆไปเลยเด็ดน้ำกันสุมือ เด็ดดังตับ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  <laughs> บอกมาเลยอยากหัว มือได้กับผ้าเก็บแต่ผัก หน้าเฮ็ดมือได้กับผ้าเก็บแต่เฮ็ดปะติ ฝุ่นมาแล้วพี่น้องได้ยินเสียงแล้ว
อยู่ว่ามาดามเสียไปใช้แล้ว
ได้หลงอยู่ในง่อง ง่องอยู่ในดงนี่แหละค่ะล่นกระตาพันล้านแล้ว
เบี้ยมันน่ะซ้ำลาบอยู่
อุ้ยพุ่นนะ
แมนเบิดเลย ถ้าไปเห็นมองกันมองที่ฉันไปเก็บมาแต่ว่ามองสองกองน่ะบ่ได้เก็บปีแต่แต่ยอดบวบ
ไว้
เบิ่งหนาเราก็ลูก
หุย
เรากันเขียวนี้แต่ยอด
อยู่นี่แล้วกำลังเป็นเบียร์แต่ก็งามคือกันจ้ะ
อันนั้นบ่แม่นเบี้ยค่ะ
ก็เป็น
ยังต้น
เป็นกอเลยแหละมันบ่เป็นยังสี่เลยมันบ่นี่
เป็นกอเป็นกอสองกอนั่นได้อยู่ดอกสามกระตา
ว้า ไว้คือสิเว้าคือแต่มือนะ
อีหลี
มือไม้เขาต้อง
เธอเบิ่งยอดเธอกับยอดสันดู
มือไม้เขาต้องไปอีกอะนะ
ไปแล้วเบิ่งแน่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเอาหมองนี้เล่มเล่มเล่มลูกลูกให้
อันมองสองกองน่ะบ่ได้เอาเพราะยอด เบิ่งเธอเบิ่งยอดสันยอดเธอด้วย
ฟาดพี่น้องแพทละห้องตายกากกากอยู่มาเบิ่งกระตาเพิ่นเอาก็ยอดเอื้อยก็ยอดน้องมันก็จะจังสี่ละวะเบิ่ง
เออ
กระตาเอื้อยกระตาน้อง
โอ้ซาบลาบอยู่
โอ้ย เบิ่งหน้าเพิ่น
บ่บ่ได้เอาบ่ได้เอาเบิ่งแต่หนาเราพ่อแม่พี่น้องไอ้เบิ่งแต่หนาเราขั้นแขวเสียงเริ่มมาเห็นผักแต่เสียงเพิ่ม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 ขึ้นเลย
เบิ่งหน้าเพิ่นเดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เฮามาเก็บ เสียงเสียงเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
คักคักคัก
เฮาก็สิเมื่อได้บัด
เออ
ไปไปพ่อแม่พี่น้องพาเมื่อแล้วกระตากระตามาของจองกันแล้วเบิ่งเฮ้ยเบิ่งยอดเอื้อยก็ยอดน้อง
มึงพ่อแม่พี่น้องเลย
ว้าเจ้าเอ้ย
อันนี้เลือกเอาได้นี่ไว้
นี่คอยก็เลือกก็ได้ล่ะจะว่าหยัง พี่น้อง เพิ่นอยากเพิ่นอยากเว้านะคะคอยก็เลือกก็ได้นะว่าได้พูดนะอุ้ยสุดยอดเนาะเลิศเลอ perfect
งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย
สุดยอดสุดยอด
พ่อเห็นผักกันขั้นแขวผักเสียงก็เริ่มมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมาทันทีเลย
เสียงมาทันที เฮามาเจอดงดงอะแจ็คพอตอีกแล้วเนาะ
โอ้ยแจ็คพอตจ้ะแจ็คพอตพ่อแม่พี่น้อง
บ่เจอขนาดนะมาเจอผักผักโหมบ่ผักโหม
อันนี้ ผักโหม
ผักโหมเฮือผักขมเอิ้นให้ถือ
ผักโหมผักโหม
ผักโหมใบบ้านเฮาเนาะแม่น
ผักโหมบ้านเฮารสชาติแบบบ้านเฮาแต่ว่าอันนี้สิแซ่บกว่าบ้านเฮา
คือคือกันเนาะ เอาคือว่าแนวนั้น
แซ่บกว่าบ้านเฮาอยู่เด้อจ้าเด้อ
มันเป็นยังไงคือว่าแสบกลัว
มันออกหวานหวานรสหวานหวานจ้ะจ้ะมันออกหวานหวานแซ่บเลย
วาย จังสั่นล่ะฝรั่ง นั่นสั่นล่ะเขาบอกฝรั่ง
ฝรั่งหวานจ้ะ
ถ้าลงท้ายด้วยฝรั่งต้องลงท้ายด้วยฝรั่งไหมนะผักโข
ผักโขมทะเลฝรั่ง
ผักโหมทะเลฝรั่ง
ผักโขมทะเลฝรั่ง
ฝรั่ง <laughs>
ผักโขมฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเออ
เอออย่าสิว่าทะเลถ้ามันยาว
เออยักษ์ว่าแต่ผักโขมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แต่ว่า แต่ว่าเราผันอยู่ติดทะเลเอาไปไปไป
แซ่บคือกินฝรั่งค่ะละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ฝากไปซ้ำนี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้ะเด้อสองสองนี่ของจองคู่กันนั่นแหละจ้ะเบิ่งเอื้อยแล้วก็มาเบิ่งน้องเบิ่งน้องแล้วก็มาเบิ่งเอื้อย
ค่ะ เรื่อยจ้ะ
กลับกันไปกันมานี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ลงจนวิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องสองช่องนี้ละจ้า
อย่าวินนะจ๊ะ อย่าวินเตรียมตาทางตาไว้ดูเลยเพราะเราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูตลอด
แม่นจ้ะ
ตื่นเต้นตลอดจ้ะเจ้าว่าตื่นเต้นแต่หมู่ข่อยก็ตื่นเต้น
จ้ะ ลูกข่อยตื่นเต้นโพดโพบักโม่บักแตงบักทองแรงบักกันเคี้ยเคี้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
บักเขือเขี้ยบักอีหยังก็บัก
บักน้ำเต้าบักทองแรง
แมนเอาอะไรมาให้มันเบิดไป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 
บักตะกบ บักเล็บแมว
ซ้ำนี่ละจ้ะไปไปไป
จ้ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ
ว้า